Easy English Words Lesson one คำว่าโดดเรียนภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ค่ะคำว่าโดดเรียนนะคะคำนี้เนี่ยครูเจอนักเรียนทุกคนถามค่ะ ครูก็เลยลองให้ทายดู บางคนจะบอกว่า jump study อ่าโดดแล้วก็เรียน บางคนบอกว่า jump class หรือบางคนก็บอกว่า jump learn นะคะ แต่ความจริงแล้วโดดเรียนภาษาอังกฤษคือ cut the class C U T cut ที่แปลว่าตัดนะคะ แล้วก็ the class T H E the แล้วก็ class C L A S S ค่ะ cut the class อีกคำหนึ่งนะคะ skip the class S K I P skip แปลว่าข้ามนะคะ หรือว่าโดด the R T H E the แล้วก็ class C L A S S ค่ะ skip the class ค่ะ ค่ะ เรามาดูรูปประโยคกันนะคะ Math is not my favorite subject. I really want to skip the class. Math is not my favorite subject. I really want to skip the class. คือเลขเนี่ยเป็นวิชาที่ฉันไม่ชอบเท่าไหร่ ฉันอยากจะโดดเรียนมากเลยล่ะ ค่ะ เรามาแยกศัพท์เป็นคำๆกันนะคะ favorite นะคะ F A V O R I T E favorite แปลว่าชอบ หรือว่า like นั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ subject S U B J E C T subject นะคะ แปลว่าวิชาค่ะ แล้วก็คำว่า math M A T H math นะคะ คือเลข เราใช้อีกคำหนึ่งได้คือ mathematics นะคะ M A T H E M A T I C S ค่ะ mathematics ค่ะ I would like to cut this class because her sound makes me sleepy. I would like to cut this class because her sound makes me sleepy. ฉันอยากจะโดดเรียนวิชานี้มากเลยเพราะว่าเสียงของเธอทำให้ฉันง่วงนอนค่ะ ค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ sleepy S L E E P Y sleepy คำนี้แปลว่าง่วงนอนนะคะ มันมาจากคำว่า sleep S L E E P sleep นอนค่ะ ส่วนคนที่นอนอยู่คือ sleeper S L E E P E R sleeper sleeper อีกความหมายหนึ่งไม้หมอนรถไฟค่ะ ค่ะคำว่า sleep นอนนะคะ บางคนชอบจำสลับกับคำว่า slip S L I P slip slip คำนี้แปลว่าลื่นค่ะ เป็น verb นะคะ ต่อไป slipper S L I P P E R S slippers คำนี้แปลว่ารองเท้าแตะ จะต้องมี S เสมอนะคะ slippers เพราะว่ารองเท้าแตะเราใส่สองข้างค่ะ ต่อไปอีกคำหนึ่งค่ะ slippery slippery S L I P P E R Y slippery นะคะ แปลว่าลื่นไถลเป็น adjective ค่ะ ค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ฝึกฝนอดทนพยายามค่ะ แล้วสักวันเราจะเก่งเองค่ะ Practice practice and practice ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน ครูจะเอาใจช่วยค่ะ